ปั๊บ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 อ่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการพบปะแอดมินกันอีกแล้วนะฮะโอ้โหวันนี้นี่ก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่ามาโครนะครับผมตั้งอะไรนะตั้งโล่สามช่องนะฮะแล้วก็ยิงรัวนะครับ แล้วก็ปั้มยาเอ้ยก็คือมาครบเลยนะฮะโดยเมาส์ plesios ตัวนี้นะฮะ plesios ราคาสองร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้ทำได้หมดเลยนะฮะสองร้อยกว่าบาทนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับเข้ามานะฮะก็เดี๋ยวผมจะเปิดโปรแกรมก่อนเลยนะครับมาแล้วครับผมอย่าลืมนะฮะมาดาวน์โหลดซอฟต์แวร์กันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท nubwo ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับผมนี่เข้ามาหน้าแรกก็คลิก nubwo ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกที่เมาส์นะฮะแล้วก็ต่อด้วยเมาส์มาโครนะฮะพอเลือกมาตรงนี้นะผมก็เลือก plesios นี่เลยนี่นี่มาเลยเลื่อนลงมานิดนึงนะฮะแล้วก็ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ตรงนี้นะครับทีนี้มาหน้านี้นะฮะแล้วก็ double click เข้ามานะครับอ่าแล้วก็ให้เลือกตรงนี้เลยนี่ง่ายๆนี่เข้ามานะฮะก็จะเป็นหน้านี้เลยนะครับทีนี้วิธีการตั้งค่านะครับผมวิธีการเซตมาโครให้เราเลือกตรงนี้นะครับผมอ่ามาโครตรงนี้ อันนี้ผมทำไว้แล้วนะฮะผมทำไว้หมดแล้วนะฮะแต่ว่าเราจะมาสอนอ่ะเอาเบื้องต้นแล้วกันเอาเป็นตัวตัว shield นะตั้งโล่แบบสามช่องนะครับอ่าให้เรากด new macro นะฮะแล้วเราก็ตั้งชื่อไปเลยนะครับผมก็ตั้งไง shield นะฮะ เขียนไง S I E L D นี่ shield แล้วก็ สามนะฮะที่ตั้งโล่สามช่องนะฮะพอเราคลิกตรงนี้นะ double click ทีนึงนะครับแล้วก็กดนี่นี่นี่จะมีให้เลือกนะฮะ record delay นะฮะก็คือมันจะตั้ง delay ตามความเร็วของมือเราเลย ความเร็วของเมาส์ที่เราคลิกในขณะที่เราตั้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น delay time ก็คือเราจะ fix ไปเลยนะฮะมันเท่าไหร่นะครับ ส่วน no delay ก็คือไม่มี delay นะฮะตรงนี้ผมจะตั้ง delay ไว้ตรงนี้สี่นะครับกดเลขอ่ะเนี่ยคลิกตรงนี้แล้วก็คลิกสี่ตรงนี้นะครับอ่าพอดีให้กด record นะครับผมกด record ไปเลย ทีนี้มาโครไอตัว shield เราสามช่องนะฮะเราจะตั้งเลขสี่ ห้า หกนะครับให้เรากดเลขสี่ไปเลยนะฮะสี่ครั้งนะครับผมกดหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะอ่าแล้วกดเลขห้าอีกสี่ครั้งครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะแล้วก็กดเลขหกอีกสี่ครั้งนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะอ่าประมาณนี้พอเสร็จตรงนี้นะผมให้เรากลับมาเป็นปืนเหมือนเดิมก็คือกดเลขหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับนี่พอแค่นี้นะฮะถามเอาขอโทษครับอ่านี่อย่าลืมอย่าลืมตัวนี้มันคลิกซ้ายคลิกขวาได้ด้วยนะฮะคลิกซ้ายคลิกขวาได้เลยนี่ก็คือคลิกซ้ายคลิกขวาอย่างนี้นะครับผมอ่าไม่เป็นไรข้ามไปนะฮะกด stop ไปเลยแต่ผมลบอันนี้ออกก่อนกดผิดนะฮะก็จะได้ประมาณนี้นะผมสี่ ห้า หกนะฮะสี่ ห้า หกแล้วก็เลขหนึ่งนะครับพอทำอย่างนี้ปั๊บอ่าเราจะต้องทำการให้มันวน loop นะฮะวิธีการทำวน loop ง่ายดายมากนะครับผมก็คือให้เราคลิกขวานะฮะข้างบนสุดเลย อันนี้คือข้างบนสุดนะครับคลิก insert นะฮะ อ่าแล้วก็เลื่อนตรงนี้นะฮะเลื่อนลงมานี่นะครับผม start repeat insert start repeat ตรงนี้นะฮะคลิกไปเลย แล้วก็ตรงนี้ให้ใส่ repeat number ตรงนี้นะฮะให้เป็นศูนย์นะครับผมอ่าแล้วก็กดโอเคไปอ่าแล้วที่เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับให้เราคลิกขวาอีกทีนึงนะฮะด้านล่างสุดนะครับแล้วก็ insert ตรงนี้อ่ พอเข้ามาตรงนี้ก็เลือกอันสุดท้ายนะครับผมเป็นการ stop repeat นะฮะก็คือบังคับให้หยุดนั่นเองนะครับตรงนี้ไม่ต้องใส่อะไรนะมันจะเป็นศูนย์ให้แล้วนะครับแล้วกดโอเคไปเลยปั๊บอ่าประมาณนี้ก็จะได้มาแล้วนะครับผมแล้ววิธีการใช้งานนะครับผมวิธีการใช้งานให้เราคลิกขวาตรงนี้นะฮะแล้วก็กด add to mouse นี่ปั๊บ อ่าอย่างงงนะครับผมอันนี้คือ พี ซี Macro นะฮะคือการตั้งค่าอยู่บน พี ซี ส่วน Mouse Macro นะครับผมก็คือการเอาข้อมูลตรงนี้เข้ามาในเมาส์นะครับอ่าก็คือเมาส์นี่จะใช้ได้เลยไปเสียบที่ไหนก็ใช้ได้เลยคือมันมี memory นะครับผมคือจำไปเลยนะฮะ อ่าแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับผมให้เราเลือก game mode นะฮะอันนี้เพื่อความง่ายดายนี่ผมอธิบายตรงนี้เลย Office Mode นะฮะตรงนี้เราจะ fix ไว้อีกแบบหนึ่งนะครับผมนี่ก็จะเป็น left key right key middle key นะคลิกซ้ายคลิกขวาคลิกกลางปกติทั่วไปส่วน game mode นะฮะเราคลิก game mode มานะครับผมนี่อันนี้ผมเซตไว้นะฮะก็คือคลิกซ้ายเป็น fire key นะฮะก็คือยิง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 รัวๆนี่นะครับส่วนคลิกขวานะฮะอันนี้ก็คืออ่าคลิกขวาแบบรัวๆนะครับผมอ่าไม่รัวไม่รัวคลิกขวาธรรมดานะฮะขอโทษครับอันนี้ middle middle key ก็คือปุ่มกลางทั่วไปแล้วตรงนี้เป็น shield นะครับผมเป็น shield นะฮะแล้วก็ ดี เอ็กซ์ นะครับผมอ่าวิธีการเอามาโครใส่นะครับผมให้เราคลิกซ้ายตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมา base base macro นะฮะแล้วก็เลือกได้เลยเห็นไหมฮะเอาใส่เลยเราตั้งชื่อไหนไว้แล้วก็ใส่ปุ่มนั้นนะครับโอเคครับผมทีนี้ก็ อ่าเราจะทำการ Export Profile โปรไฟล์ไว้ให้นะคือ preset ตัวนี้เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งตั้งเองให้มันยุ่งยากนะสำหรับเกม WarZ ให้ไปดาวน์โหลดนะฮะไฟล์จะชื่อว่า WarZ นะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะด้านล่างนี้เลยนะผมคือถ้า Facebook ก็อยู่ด้านซ้ายมือนะฮะแล้วก็ดาวน์โหลดมานะครับผมวิธีการใช้งานนะฮะให้เรากดโหลดโปรไฟล์ตรงนี้นะครับผมหนึ่งทีนะฮะแล้วก็เลือกไฟล์ที่เราบันทึกไว้นี่นะฮะชื่อว่า WarZ นะฮะอันนี้นะฮะ WarZ bin นี่อันนี้เลยนะครับผมแล้วก็กดโอเคไปนะฮะ ปึ๊บ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะฮะมันจะขึ้นว่า waiting for the device นะฮะแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับผมเสร็จแล้วนะฮะตัวนี้ก็จะได้ preset มาทั้งหมดเลยนะครับผมก็คือง่ายไปเลยนะก็คือคลิกซ้ายนะคลิกรัวนะครับผมคลิกซ้ายยิงรัวนะโปรโปรยิงรัวนะฮะส่วนเลขสี่นะคือปุ่มนี้นะฮะปุ่มข้างบนนี่ตรงนี้นะครับผมเป็นปุ่ม shield นะฮะก็คือตั้งโล่สามช่องนะฮะแล้วก็ปุ่ม ดี เอ็กซ์ นะคือปั้มยานะครับผมทั่วไปนะแล้วก็เลขอ่าเลขหกนะฮะคือปุ่มนี้นะผมตั้งไว้เป็นคลิกซ้ายนะจะได้ไม่งงนะครับแล้วก็ไปลองเล่นเกมกันเลยดีกว่าเฮ้ยนี่นะก็คือเป็น WarZ เซิร์ฟหนึ่งนะฮะนี่ก็มี ผู้ชายหล่อเหลานะฮะมองอยู่นะฮะ นี่นะผมได้ทำการตั้งโล่ทำทำการตั้งโล่นี่นะฮะ โล่ผมจะเอาไว้เลขสี่เลขห้าเลขหกนะฮะแล้วก็ปั้มยาไว้เลขสามนะแล้วก็เอาปืนคลิกซ้ายอ่ะคลิกซ้ายนี่แหละเลขหนึ่งเนี่ย นะผมนี่เดี๋ยวผมเอายาเพิ่มก่อนปั๊มปั๊มโล่กันปั๊มโล่กันนี่นี่นี่เห็นไหมสามช่องฮะ รัวไหมฮะปัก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 มาเลยฮะ คิว แอล บี อะไรก็มาเลยครับผมปืนเรืองแสงนะไม่กลัว แต่โดนนัดเดียวแตกนะฮะนะครับผม แล้วสำหรับการปั๊มยานะนี่นี่ปั๊มยาก็จะประมาณนี้แต่นี่เลือดผมไม่ได้ลดนะฮะผมก็เลยปั๊มไม่ได้ส่วนวิธีการยิงรัวนะผมผมตั้งคลิกซ้ายไว้นะก็ นี่ เห็นไหมฮะ เนี่ยโอ้นิ่ง นิ่งเลย หรือมันนิ่งอยู่แล้ว อยากไปลองในสถานการณ์จริงกันไหม ลองเลยดีกว่ามาไปหาคนกันอ่ามาแล้วสถานการณ์จริงนะฮะ มาครับผมผมจะอยู่ได้กี่วินะฮะ นี่นี่ตั้งโลไว้ขู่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 กัน <laughs> ขู่กันเลยนี่ขู่กันเลย มามาเออผมผมชอบนะแบบนี้ เฮ้ยมันเข้ามายังไงเฮ้ย วัด <laughs> อ่าก็ประมาณนี้นะผมอันนี้อันนี้ผมกากเองนะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกับเมาส์นะครับ แล้วก็ใครนะที่ชื่นชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ใครมีคำถามเพิ่มเติมก็ inbox เข้ามาในแฟนเพจของเราได้เลย Facebook nubwo Gaming Gear นะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะพวกเรา nubwo ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ